ก็ กราบสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็พบกับเรา ฟาร์มแกะมือใหม่ วันนี้ก็ เช้าวันจันทร์ เก้าโมง กว่าแล้ว พอดีเมื่อคืนฝนตกก็เลยเพิ่งกด ก็เลยเพิ่งปล่อยแกออกมา อยู่ ป่ายูคาครับที่ใหม่ ป่ายูคาของครูของด็อกเตอร์ ก็วันนี้เปลี่ยนที่มั่ง เนื่องจากภายในวัดหญ้าชักบางแล้ว เราก็ปล่อยแกออกมา เข้าป่ายูคาของครู หรือว่าของด็อกเตอร์ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหญ้าก็ พอมีครับ พอมี แกก็กินหญ้าบ้าง ใบทกลกบ้าง หญ้านี้แกก็ชอบนะแกชอบ หญ้าที่ แก่ต้นไปเขาจะเป็น หัวแหลมๆหัวแหลมๆพวกชอบ ถอนมา ขว้างใส่กันตอนเป็นเด็ก ชอบครับชอบตอนนอนตอนแก่แกก็ชอบครับแต่ว่าตอน มีดอกแล้ว แกก็ อย่างว่าเนี่ยปากปากเขาก็เลยเขาก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ก็เหมือนเหมือนกัน ทุกคลิปที่เราลงไว้ ก็ มานี้นะครับ แล้วก็ตามสไตล์ไล่ทุ่งของเรา บางคนถามว่า ทำไม ไม่ตัดหญ้าให้เขากิน อย่างที่ ในหลายๆคลิปที่เขาลงไว้ ตัดให้กินก็ได้ครับแต่ว่ามันร้อง เขาร้องครับเขาจะร้องเพราะว่าเขาเคยได้ออก ส่วนที่เขาตัดให้กินนั้น ของเขามันเป็นเลือดร้อย หรือว่า เลือดสูง เขาจะไม่ค่อยสไตล์ไล่ทุ่งเท่าไหร่ เขาจะไม่ค่อยชอบ จะมาเฉอะแฉะ หรือว่าแดดร้อน เขาก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แต่ของเรานี่ ลูกผสม เซนต้าลูกผสม เขาก็จะ ตอบโจทย์ตรงที่ว่า เฉอะแฉะเขาก็ไม่กลัว แดดร้อนเขาก็ไม่กลัว เขาจะ ฟรีสไตล์ไล่ทุ่ง ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ ฝากผู้ชมทางบ้าน และแฟนเพจทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มแกะมือใหม่อย่างเรา และขอให้กดติดตาม ฟาร์มแกะมือใหม่อย่างเรา ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ